สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมกว่าปกติอูจางคงกล่าวว่าจำไว้ว่านี่เป็นความมุ่งมั่นตลอดชีวิต วัตถุประสงค์ของสำนักถัง คือการรักษาคุณธรรมและประณามความชั่วร้าย ในขณะที่สนับสนุนการพัฒนาที่มั่นคงของทวีป ไม่มีข้อจำกัดมากมายนอกเหนือจากกฎ10 ข้อ แต่เจ้าต้องไม่ละเมิดกฎนั้นเด็ดขาด ในฐานะอาจารย์ของเจ้า เช่นเดียวกับบุคคลที่คัดเลือกเจ้า ข้าจะรับผิดชอบต่อความผิดพลาดใดๆที่เจ้าทำ เมื่อรู้สึกถึงความรุนแรงอย่างกระทันหัน ในอู่จางคงชีพจรของถังอูหลินเริ่มเต้น และเขาก็พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม พอแล้ว คืนหนังสือให้ข้าหลังจากที่เจ้าอ่านเสร็จแล้ว อู่จางคงถอนหายใจยาวจากนั้น เอนกายลงบนเก้าอี้แล้วหลับตาตอนนี้ เขากำลังรอรถไฟมาถึงที่หมายอย่างเงียบๆ กระนั้นเสียงโห่ร้องของฝูงชนก็ไม่กลับมา และพวกเขายังถูกห้อมล้อมด้วยความสงบสุขเหมือนเมื่อก่อนถังอุรินเข้าใจว่าอูจางคงกำลังรักษาเกราะป้องกันพลังวิญญาณเอาไว้ เพื่อที่เขาจะได้อ่านอย่างสงบ หัวข้อของการใช้เทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียนนั้น ใช้เวลาไม่นานนักและถังอุรินก็อ่านจบภายในครึ่งชั่วโมงแต่ทว่า เขายังคงสับสนเกี่ยวกับจุดฝังเข็มบางจุดและสิ่งต่างๆที่มีลักษณะเช่นนั้น อูจางคงให้คำอธิบายโดยละเอียดแก่เขาสำหรับคำถามใดๆ ที่เขาถามเกี่ยวกับวิธีการฝึกฝน และแม้กระทั่งให้เขาเริ่มเคลื่อนพลังวิญญาณ ไปตามเส้นทางที่ระบุไว้ในหนังสือเล่มเล็ก แม้ว่าที่นั่งจะแคบแต่ถังอุรินยังโชคดี ที่ยังเป็นเด็กดูดังนั้น จึงมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเขาที่จะนั่งสมาธิ และด้วยอูจางคงที่สูงและเชื่อถือได้ คอยปิดกั้นสายตาที่สอดรู้สอดเห็น เขาสามารถเรียนต่อไปได้โดยไม่ต้องกังวลใดๆ เขาค่อยๆกระตุ้นพลังวิญญาณของเขาให้ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาอย่างช้าๆ เขายังไม่คุ้นเคยกับเส้นทางที่ซับซ้อนของเทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียน และเขาจำเป็นต้องหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาผ่านเส้นลมปราณที่เขาไม่เคยสังเกตมาก่อน มีบริเวณหนึ่งที่พิสูจน์แล้วว่าค่อนข้างท้าทายสำหรับเขา ซึ่งเส้นลมปราณของเขานั้นซับซ้อนเป็นพิเศษ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ คือค่อยๆสำรวจภายในตัวเอง และสร้างความเข้าใจทีละน้อย โชคดีสำหรับถังอูหลินที่อูจางคงอยู่ด้วย เพื่อให้คำแนะนำเมื่อใดก็ตามที่เขาประสบปัญหา ทุกครั้งที่เขาวิ่งเข้าไปในทางตัน กระแสพลังงานเย็นจะเข้าสู่ร่างกายของเขาและนำพลังวิญญาณของเขากลับสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ผ่านการลองผิดลองถูก และคำแนะนำของอูจางคงทำให้ถังอูหลินเข้าใจเส้นลมปราณของเขาลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ ในลักษณะนี้ในที่สุดถังอูหลินก็สามารถหมุนเวียนพลังวิญญาณได้ครบหนึ่งรอบ ตามที่ระบุไว้ในเทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียน เขาค่อยๆ ปรับสภาพแวดล้อมของเขา และจดจ่อกับงานที่ทำอยู่ทั้งหมด พลังวิญญาณของเขากำลังเข้าสู่วงจรใหม่อย่างช้าๆ แต่มั่นคง อูจางคง ถอนมือออกจากท้องของถังอูหลิน พยักหน้าเห็นด้วยเล็กน้อย การรับรู้ของเด็กคนนี้ค่อนข้างดี เขาใช้เวลาเพียง2 ชั่วโมงในการทำรอบการไหลเวียนครั้งแรก ตามคำแนะนำของข้าไม่เลว เมื่อเขาช่วยถังอูหลิน อูจางคงก็รู้สึกประหลาดใจเช่นกัน ที่พบว่าเส้นลมปราณของถังอูหลินนั้น แข็งแกร่งกว่าปกติมาก แม้แต่วิญญาจารย์ที่มีวงแหวน3หรือ4วง ก็มีเส้นลมปราณที่สามารถเปรียบเทียบได้ ด้วยเส้นลมปราณที่แข็งแกร่งของถังอูหลิน และพลังวิญญาณของเขาในระดับวงแหวนเดียว เขาจะสามารถหมุนเวียนพลังวิญญาณของเขาได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องกังวลกับร่างกายของเขา นี่คือข้อได้เปรียบของร่างกายที่ทรงพลัง รถไฟวิญญาณเร่งความเร็วอย่างต่อเนื่อง และถึงแม้จะมีความเร็วสูง แต่ก็ต้องใช้เวลา1วันในการเดินทาง เพื่อไปถึงเมืองเทียนโต โชคดีสำหรับผู้โดยสาร มีการแวะพักมากกว่า10ครั้งในเมืองใหญ่ ในระหว่างนั้นทำให้พวกเขามีโอกาสยืดขาได้ แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกของถังอูหลินที่ฝึกฝนวิธีการใช้เทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียน แต่เขาก็สามารถเข้าสู่สภาวะแห่งการทำสมาธิลึกๆได้ โดยไม่ทิ้งมันไว้เพียงครั้งเดียว อูจางคง สามารถสัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณภายในร่างกายของถังอูหลินที่ไหลเวียนอย่างราบรื่นและรวดเร็วยิ่งขึ้น นี่เป็นผลมาจากการมีทั้งการรับรู้ที่ดีและร่างกายที่แข็งแรง การทำสมาธิอย่างลึกซึ้งที่เขาอยู่ในนั้นเป็นประโยชน์อย่างมากต่อวิญญาจารย์ แต่ไม่ค่อยพบเห็นอูจางคง รู้สึกกลัวเล็กน้อยจากรูปลักษณ์ของสิ่งต่างๆถังอูหลินอาจไม่ตื่นขึ้นเมื่อไปถึงที่หมาย การเข้าสู่การทำสมาธิอย่างลึกซึ้งทันที ที่เขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเทคนิควิชากำลังภายในเฉียนเทียน หมายความว่าเขาจะออกจากสภาวะการทำสมาธินี้ ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับวิธีการ และประโยชน์สูงสุดจากวิธีนี้ เขาไม่จำเป็นต้องทำความคุ้นเคยกับวิธีการนี้อีกต่อไป อู่จางคงยกมือขึ้นเพื่อหยุดพนักงานรถไฟที่ผ่านไปมา ทักทาย มีอะไรให้ช่วยไหม ดวงตาของพนักงานต้อนรับบนรถไฟเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย เมื่อเห็นความหล่อเหลาของอู่จางคง และหน้าแดงก็ปรากฏขึ้นที่แก้มของเธอตอนนี้ เสียงของเธอไพเราะกว่าตอนที่เธอคุยกับผู้โดยสารคนอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด ข้าขอโทษที่รบกวนเจ้า แต่ข้าต้องการพบผู้นำขบวน อู่จางคงกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาตามปกติของเขา ท่านกำลังตามหาผู้นำงั้นเหรอ ตอนนี้เธอยุ่งอยู่ ท่านช่วยบอกข้าได้ไหมว่าท่านต้องการอะไร บางทีข้าอาจจะสามารถช่วยท่านแทนได้ แม้ว่ารูปร่างที่หล่อเหลาของอู่จางคงจะทำให้ใจของเธอสั่นคลอน แต่เธอก็ยังรักษาความเป็นมืออาชีพของเธอไว้ เจ้าไม่สามารถช่วยข้าได้ โปรดขอให้ผู้นำขบวนมาที่นี่ ขณะที่เขาพูดอู่จางคงยกมือขวาขึ้น เพื่อเผยให้เห็นรัศมีที่ลอยอยู่หลายอัน สีเหลือง2อัน สีม่วง2อัน สีดำ2อัน วงแหวนวิญญาณ6วง เพิ่มขึ้นตามลำดับนี้ มีเพียงพนักงานเท่านั้นที่มองเห็นได้ เนื่องจากเธออยู่ในตำแหน่งที่บดบังสายตาของผู้อื่น พนักงานอดไม่ได้ที่จะร้องออกมา เมื่อเห็นภาพที่น่าตกตะลึง หลังจากที่วงแหวนวิญญาณหายไปในพริบตา อู่จางคงพยักหน้าให้เธอ ในทวีปโต้หลัว นี่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการแสดงความแข็งแกร่ง วงแหวนวิญญาณมีค่าเท่ากับความแข็งแกร่ง และสถานะหลังจากทั้งหมดอู่จางคงไม่เพียงแต่เป็นจักรพรรดิวิญญาณ6วงแหวนเท่านั้น แต่เขายังเป็นวิญญาจารย์ที่ทรงพลัง ที่มีวงแหวนวิญญาณสีดำหมื่นปีคู่หนึ่ง พนักงานควรจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นี่ เจ้าอย่าใช้ความหล่อของเจ้าไปเอาเปรียบสาวๆสิ ชายร่างสูงแข็งแรงปรากฏขึ้น ข้างพนักงาน เขาไม่เห็นวงแหวนวิญญาณของอู่จางคง แต่เขาได้ยินเสียงร้องของพนักงาน อู่จางคงมองเขาเพียงชำเลืองมอง และยังคงนั่งด้วยท่าทางที่เย็นชาและเงียบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขา เด็กน้อย ข้ากำลังคุยกับเจ้ายืนขึ้น เห็นได้ชัดว่าชายร่างสูงมีอารมณ์ชั่ววูบ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ในที่สุดพนักงานรถไฟก็รู้จักความงุนงงของเธอ และรีบหยุดชายคนนั้นไม่ให้เข้าใกล้อู่จางคง ข้าแค่แปลกใจกับข้อมูลประจำตัวของพวกเขา พวกเขามีเรื่องสำคัญที่จะพูดคุยกับผู้นำขบวนจริงๆ ขอบคุณที่มาหาข้า แต่ตอนนี้ท่านสามารถกลับไปนั่งที่นั่งได้แล้ว ชายร่างสูงมองพนักงานอย่างสงสัยก่อนจะหัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องกลัวน้องสาว ข้าไม่ชอบเด็กคนนั้นตั้งแต่แรก ถ้าเขากล้าลองดีอะไรกับเจ้า บอกพี่ใหญ่คนนี้ แล้วข้าจะช่วยเจ้าลงโทษเขา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พนักงานยืนยันอย่างรวดเร็ว เธอหันกลับมาหาอู่จางคงและกล่าวด้วยความเคารพว่า โปรดรอสักครู่ ข้าจะบอกผู้นำขบวนทันที พูดอย่างนี้เธอรีบจากไป บางทีอาจเป็นเพราะทัศนคติที่เคารพของพนักงานต่ออูจางคงทำให้ชายร่างสูงไม่ได้รบกวนพวกเขาอีกต่อไป ไม่นานพนักงานก็กลับมาตามด้วยหญิงวัยกลางคน ทักทายข้าเป็นผู้นำรถไฟขบวนนี้มีอะไรให้ช่วยไหม พนักงานรถไฟพูดด้วยความสุภาพอย่างถึงที่สุดนี่เป็นเพียงธรรมชาติแน่นอนเบื้องหน้าของเธอคือจักรพรรดิวิญญาณหนุ่มหกวงแหวนเมื่อพิจารณาถึงอายุและความแข็งแกร่งของเขาเธอทำได้แค่จินตนาการว่าฐานะของเขาจะสูงแค่ไหนและมาจากตระกูลที่ยิ่งใหญ่ที่เขายกย่อง ผู้นำขบวนเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในการแสดงออกของอู่จางคงก่อนที่เธอจะค้นพบด้วยความตื่นตระหนกว่าพวกเขาถูกแยกออกจากเสียงโห่ร้องของสภาพแวดล้อมลูกศิษย์ของข้าเข้าสู่การทำสมาธิอย่างลึกล้ำแล้วและข้าไม่รู้ว่ามันจะนานแค่ไหนข้าขอทราบได้ไหมว่ารถไฟขบวนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ใด หลังจากไปถึงเมืองเทียนโตแล้ว การทำสมาธิลึกงั้นเหรอสำหรับคนที่ไม่ใช่วิญญาจารย์คำสองคำนี้ไม่ได้มีความหมายมากนักแต่เธอก็ยังตอบอย่างรวดเร็วเราจะพักผ่อนในเมืองเทียนโต1วันก่อนที่จะเดินทางต่อไปในทิศทางตะวันตกไปจนถึงเมืองตะวันจันทรารถไฟขบวนนี้วิ่งจากตะวันออกไปถึงตะวันตกทั่วทั้งทวีปนั่นคือเหตุผลที่รถไฟขบวนนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่านักเดินทาง อูจางคงขมวดคิ้วถ้าเช่นนั้นเป็นไปได้ไหมที่จะอยู่ที่เมืองเทียนโตต่อไปนานๆ พนักงานทำหน้างงๆข้าเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้นักเดินทางหลายคนซื้อตั๋วไปแล้วดังนั้นมันจะไม่เป็นไปตามข้อตกลงหากเราไม่ดำเนินการต่อไปอูจางคงพยักหน้าเข้าใจกล่าวว่าตกลงข้าเข้าใจข้าจะคิดหาทางอื่นตกลงขออภัยในความไม่สะดวกหากมีสิ่งใดที่ข้าอาจช่วยได้โปรดแจ้งให้ข้าทราบพนักงานกล่าวด้วยรอยยิ้ม หลังจากที่เธอจากไปชายร่างสูงจากเมื่อก่อนพูดอย่างดูถูกว่า นี่มันเรื่องตลกอะไรกันผู้นำขบวนมาแต่พวกเจ้าไม่พูดอะไรเลย ราวกับว่าเขาไม่เคยได้ยินคำบ่นของชายผู้นี้อูจางคงหลับตาลงและเพิกเฉยต่อเขาเบื่อแล้วชายร่างสูงไม่ได้เยาะเย้ยอูจางคงต่อไป เช่นนี้รถไฟฟ้าวิญญาณไปถึงเมืองเทนโตอย่างราบรื่น สำหรับผู้โดยสารทุกคนโปรดนำสัมภาระทั้งหมดและออกจากที่พักอย่างมีระเบียบเนื่องจากพื้นที่คับแคบเราขอให้ท่านระมัดระวังสิ่งของและขั้นตอนของท่านเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการตกลงมาผู้นำฉายเสียงของเธอตลอดทั้งรถไฟ ผู้โดยสารลุกขึ้นทีละคนเพื่อไปยังทางออกแต่อูจางคงยังคงนิ่งอยู่ทางอุรินยังคงนั่งสมาธิอยู่คิ้วของเขาย่นเมื่อนึกถึงแผนการของเขาไม่นานหลังจากนั้นเขาและทางอุเรนเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่บนรถไฟ พนักงานดูแลรถไฟที่เดินไปมาได้พูดอย่างสุภาพว่า เรามาถึงสถานีแล้ว ท่านต้องลงจากรถเดี๋ยวนี้ อู่จางคงยืนขึ้น ข้าต้องการนำเก้าอี้ตัวนี้ไปด้วย นี่คือเงินเพื่อชดเชยค่าใช้จ่าย เขาหยิบเงินสหพันธ์ออกมาในขณะที่เขาพูด ท่านอยากเอาเก้าอี้ตัวนี้ไปด้วยใช่ไหม พนักงานต้อนรับบนรถไฟไม่เคยพบกับผู้โดยสารที่แปลกประหลาดเช่นนี้มาก่อน เขาหมายความว่าอย่างไรที่เอาเก้าอี้ไปด้วย ในไม่ช้าอูจางคงคงอธิบายความหมายของคำพูดของเขาด้วยท่าทางง่ายๆ ระลอกคลื่นแสงสีน้ำเงินส่องประกายในมือของอูจางคง เมื่อความหนาวเย็นพัดผ่านบริเวณโดยรอบ ต่อมาเป็นสีน้ำเงิน พนักงานรถไฟตกใจเมื่อเห็นว่า เก้าอี้ที่มีเด็กนั่งอยู่บนนั้น ถูกชายชุดขาวยกขึ้นอย่างมั่นคง เขาถือเก้าอี้ด้วยมือซ้ายเพียงก้าวเดียว เขาไปยังทางออกรถไฟ อะไรนะ่ะ เขาแบกเก้าอี้ออกไปจริงๆงั้นเหรอ สวรรค์ เขาถอดเก้าอี้ทั้งหมดออก พนักงานรีบหยิบเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของเธอออกมา โปรดทราบ โปรดทราบ ตรงนี้มี และในเวลานี้อูจางคงได้ออกจากรถไฟแล้วในขณะที่ถือเก้าอี้ที่ถังอุรินนั่งอยู่ เนื่องจากเขาไม่สามารถบังคับรถไฟได้ทั้งหมดที่เขาทำได้ คือนำเก้าอี้และพาถังอุรินไปกับเขา เขาแยกถังอุรินออกเป็นฟองพลังวิญญาณ เพื่อป้องกันการรบกวนใดๆ ซึ่งอาจนำไปสู่การเบี่ยงเบนในการฝึกฝนของเขา สำหรับตอนนี้เขาวางแผนที่จะออกจากสถานีรถไฟอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะมองหาโรงแรมที่จะพัก แน่นอน ทันทีที่อูจางคงลงจากรถไฟ เขาก็กลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจ ในขณะที่เขาอุ้มเด็กนั่งเก้าอี้คนเดียว นักท่องเที่ยวที่อยู่รอบๆต่างตกตะลึง เมื่อเกิดความคิดเดียวผุดขึ้นในหัวว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะนั้นเอง สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้นขณะที่เจ้าหน้าที่ที่รักษากฎกลุ่มหนึ่งจากสถานีรถไฟ วิ่งเข้ามาพร้อมกับปืนเลเซอร์วิญญาณในมือ แช่แข็ง พวกเขาสร้างแถวตรงหน้า อู่จางคงขัดขวางเส้นทางของเขา เจ้าหน้าที่ก้าวไปข้างหน้าและพูดอย่างจริงจังว่า เจ้าทำร้ายรถไฟสาธารณะและพาเด็กไป กรุณามากับเราและอธิบายตัวเอง ดี อู่จางคงเห็นด้วยโดยไม่มีการต่อต้าน เจ้าหน้าที่ตะลึงกับการตอบสนองที่เย็นยะเยือกและเงียบสงบ ความประทับใจของพวกเขาที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปเป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่คุยด้วยง่ายอย่างน่าประหลาดใจ พวกเขารู้ดีถึงสถานะของเขาในฐานะจักรพรรดิวิญญาณหกวงแหวน การดำรงอยู่ที่พวกเขาไม่อาจต้านทานได้ และพวกเขาเกือบจะสั่นสะท้านจากการเข้าหาเขา โชคดีสำหรับพวกเขาอู่จางคงไม่ขัดขืนและปฏิบัติตาม เขายังคงแบกเก้าอี้ที่ถังอุรินนั่งไว้ อู่จางคงถูกพาไปที่สถานีผู้รักษากฎที่ดูแลสถานีรถไฟของเมืองเทียนโต เจ้าหน้าที่ที่สวมตาผู้นำให้การต้อนรับพวกเขาด้วยผู้ติดตามที่ใหญ่กว่า พร้อมด้วยหุ่นจักรกลขนาดยักษ์คู่หนึ่งสูงเกิน 10 เมตร ผู้รักษากฎทั้งหมดที่รับผิดชอบการลาดตระเวนสถานีรถไฟ ได้รวมตัวกันที่นี่ ทักทาย เจ้าเป็นจักรพรรดิวิญญาณใช่ไหม ผู้นำผู้รักษากฎพูด อู่จางคงไร้ความรู้สึกในขณะที่เขาทิ้งการปกปิดรัศมีของเขา วงแหวนวิญญาณ6วงเกิดขึ้นจากเท้าของเขา ประกอบกับวงแหวนวิญญาณสีดำ2วง ผู้นำต้องสูญเสียพลังจากรัศมีของอู่จางคง ทักทาย จักรพรรดิวิญญาณที่เคารพผู้นำกล่าวในขณะที่โค้งคำนับเล็กน้อย แม้ว่าคนทั่วไปจะสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณได้ในขณะนี้ และมีระดับความแข็งแกร่งอยู่บ้าง แต่พวกเขาก็ยังตระหนักถึงช่องว่างที่ผ่านไม่ได้ ระหว่างพวกเขากับวิญญาจารย์ที่แท้จริง และเหนือสิ่งอื่นใด เขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณ แม้แต่ผู้นำผู้รักษากฎก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับจักรพรรดิวิญญาณ ผู้เป็นที่เคารพนับถือ เขาจะกล้าดูหมิ่นได้อย่างไร วงแหวนวิญญาณสีดำอยู่ที่ระดับหมื่นปี ซึ่งเป็นอาณาจักรที่สามารถฉีกชั้นฟ้าและทำลายล้างโลกได้ แม้แต่ในความฝันอันสุดวิสัย เขาก็ไม่กล้าที่จะรุกรานวิญญาจารย์ระดับนี้ อู่จางคงกล่าวอย่างห้วนๆว่า ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าลำบากใจ แต่ลูกศิษย์ของข้าเข้าสู่สมาธิอย่างลึกซึ้ง และจะต้องไม่ถูกรบกวน เพราะเหตุนั้น ข้าจึงทำได้เพียงทำแบบนี้ ถ้าเป็นไปได้ โปรดจัดห้องที่เงียบสงบพร้อมอาหารและน้ำดื่มให้เราด้วย สีหน้าแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้รักษากฎทุกคน พวกเขาไม่เคยพบผู้ต้องสงสัยที่ดีมาก จนเขาจะเรียกร้องได้จริงก่อนที่การซักถามจะเริ่มขึ้น ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดยิ่งกว่านั้น ก็คือวิธีที่ผู้นำตอบทันที ไม่เป็นไร โปรดตามข้ามา ข้าได้ยินเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจ้าแล้วจากผู้นำขบวนรถไฟ และได้ขอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับสูงแล้วดังนั้น ห้องที่เงียบสงบจึงได้เตรียมไว้สำหรับท่านแล้วกราบขออภัยในความไม่สะดวก ท้ายที่สุดท่านเป็นบุคคลที่มีอำนาจมาก นำข้าไป อู่จางคงไม่ใช่คนที่พูดมาก ตามที่สัญญาไว้ ห้องที่ผู้นำเตรียมไว้ก็เงียบสนิท แม้แต่หน้าต่างก็ถูกปิดผนึกด้วยวัสดุกันเสียง ไม่นานก็ส่งอาหารและน้ำระดับสูง ไม่มีที่ว่างให้ละเลย เมื่อต้องร่วมมือกับจักรพรรดิวิญญาณ อันที่จริง ผู้นำผู้รักษากฎค่อนข้างมั่นใจ เมื่อได้ยินว่าอู่จางคงทิ้งเงินไว้กับพนักงานหลังจากดึงเก้าอี้ออกมา ความจริงที่ว่าเขาใส่ใจที่จะชดใช้ค่าเสียหาย หมายความว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย หากเขามีเจตนาร้ายจริงๆ ผู้นำคงจะเรียกกำลังเสริมมานานแล้ว แม้ว่าเขาจะมีหุ่นจักรกลมาตรฐาน2ตัวที่ทักทายอู่จางคง พวกมันก็ไม่อาจเทียบได้กับจักรพรรดิวิญญาณด้วยซ้ำ น่าประสาอะไรกับที่เขามีวงแหวนวิญญาณสีดำ2วง วิญญาจารย์ที่มีพลังมากพอที่จะครอบครองจิตวิญญาณสีดำอายุหมื่นปี มีอนาคตที่ไร้ขอบเขตอย่างน้อยที่สุด ก็รับประกันได้ว่าเขาจะฝ่าฟันไปสู่การเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวน ในระดับนั้นฐานะของเขาจะเท่ากับผู้บริหารระดับสูงของเมืองชั้นสอง ถังอุเรนไม่ได้ตระหนักถึงสภาพแวดล้อมของเขาอย่างสมบูรณ์ ในขณะที่เขาหมกมุ่นอยู่กับการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายของเขากำลังยืดออกอย่างไม่สิ้นสุด เพื่อดูดซับพลังงานจากสวรรค์และโลก ทำให้เขารู้สึกสบายใจอย่างสุดจะพรรณนา พลังวิญญาณภายในตัวเขาค่อยๆกระเพื่อม ในขณะที่พวกมันชำระเส้นลมปราณของเขา ในทางกลับกันเส้นลมปราณจะค่อยๆดูดซับพลังจิตวิญญาณ วิญญาณยุทธการต่อสู้พลังวิญญาณร่างกาย และสายเลือดล้วนประสานกลมกลืนกันในสภาวะการทำสมาธิลึกล้ำของเขา สถานการณ์แบบนี้จะไม่ทำให้ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด แต่ในกระบวนการประสานกันนี้ ร่างกายของเขารู้สึกประหลาดใจ มันวางรากฐานสำหรับร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้น และการฝึกฝนที่ราบรื่นยิ่งขึ้นในอนาคต หลังจากเวลาผ่านไปทางโอเรนก็ตื่นขึ้น เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเขาทันที ราวกับว่ามันได้รับการขัดเกลาอย่างสมบูรณ์ ปล่อยลมหายใจแผ่วเบาแต่ยาว ดังก้องออกมาจากร่างกายของเขา ขณะที่พลังวิญญาณของเขาดิ้น และแทรกซึมเข้าไปในทุกส่วนของร่างกายของเขา ความรู้สึกอิสระนี้ไม่สามารถอธิบายได้ มันรู้สึกสบายมากถังอุรินอุทานด้วยความยินดี เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ